คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านและมิตรรักนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่กับผมในช่องตี๋หิดติดปั่นนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเว็บ Slot to Play นะฮะกับเกม Wild Bandito ในค่าย พี จี นะฮะกับทุน ห้าพัน บาทครับทุกคน โอเคจัดไปครับผม เบ็ดสี่ร้อยบาท ไหวปะเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรเข้ามารับชมนะฮะ โอเคจัดไปฮะ Wild Bandito กะโหลกซ่าโซดาสิงฮะ ปึ๊บ โอเค ดูเหมือนจะไปไม่รอดหรือเปล่า scatter โอ้โหไม่ไหวครับทุกคน แบบนี้ไม่น่าไหวนะ เรียบร้อย โอ้โห โคตรเห้า บอกเลยโคตรเห้า <laughs> อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย โอ้โห โอเคครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับผม เห้าไปนิดนึงนะ เอาอีกห้าพันนะฮะ ไม่ไหวจะเคลียร์ <coughs> เหมือนเดิมครับผมไปสี่ร้อยเท่าเหมือนเดิมนะ สวย ฟึบ scatter ต้องเข้าบ้างแหละ ฟึบ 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 สวย ฟึบโอ้โหสองพันแปด ฟึบห้าพันสี่ ฟึบแปดสิบ ฟึบโอ้ยหมื่นแปด ฟึบโอ้สองพันหก ฟึบสองหมื่นแปด ฟึบพันหก ฟึบ สามร้อยหกสิบฟึบโอ้โห สะใจจริงๆคอมโบยับเลย เป็นยังไงเป็นยังไง สองหมื่นหกไปดิเป็นยังไงเป็นยังไง เอาละวะเอาละวะ มาลุ้น scatter ครับทุกคนแม่งต้องมาแหละผมว่านะ นี่รู้สึกว่าหน่วงๆนะ โอ้โหวายเต็มเต็ม ฟืบ พอได้มันเนี่ยคอมโบเมื่อกี้พอได้มันเลย ไม่ได้พอได้มันนะมันจริงๆฮะ สวย ฟึบ กระโหลกถือปืนนี้แม่งตัวแพงนี้แม่งต้องลงแล้วล่ะ ฟืบ ฟืบอือหือวิดช่องไป scatter นี่ต้องต้องจัดให้ผมสักหน่อยแล้วล่ะ เออ สวย อือหือ เริ่มเงียบแล้วนะ ไม่ได้นะ ไม่อยากเติมแล้วนะ โอ้โห scatter มายากว่ะ เออสองร้อยสี่สิบ ปึ๊บ โอ้โห ยากละ ยากละ ยากแล้ว วายสองตัวสวย โป๊ะพันห้า ปึ๊บ สวย ปึ๊บ อืม โอเค พันแปดเอง วายสองตัว จังหวะนี้แปดสิบบาทเอง ถ้า free game มันจะบันเทิงกว่านี้นะฮะ scatter มาต้องมาต้องมาแล้วเพื่อน เงียบกริบเลย และเกมหน่วงด้วยประเด็นอะ หน่วงหน่วงปะ มันแบบไม่ลื่นนะ น่าจะเล่นเยอะ น่าจะคนเล่นเยอะมากเลยนะเนี่ย โอ้โห เล่นเยอะเกิน หน่วงไปหมดแล้ว เยอะไปไหน อึ๊บ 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 โอ้โห เหมือนจะเงียบอ่ะทุกคน ก็ประเด็นคือตอนนี้ก็ต้องกดไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม ที่รู้วันนี้เราต้องได้มากกว่า หนึ่งหมื่น นะฮะ <laughs> เราต้องได้มากกว่า หนึ่งหมื่น นะครับผม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ก็ยังดีนะครับ ขอกำไรไว้ก่อนนะครับผม สวย วายช่องสอง โห ขนาดวายอยู่ช่องสองนะ ยังไม่มีคอมโบต่อเลยนะครับ อื้อหือ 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 โอ้โห ตายแล้ว ฟืบ เออ มาบ้างดิ scatter นี่แบบผ่านไปประมาณสักหลายนาทีอยู่นะครับทุกคน แต่ว่า <laughs> แม่งยังไม่มีวี่แววจะมาเลยอะ แล้วผมต้องรออีกนานเท่าไหร่ ก็แม่งจะมาเนี่ย ฟืบ ก็ปั่นไปเรื่อยนะฮะ วันนี้ผมจะไม่ค่อยพูดสักเท่าไหร่นะเพราะว่าลุ้นเนี่ยผมลุ้นว่ามันจะลงเมื่อไหร่นะเอาวะเอาวะ ว่าจะไม่พูดแล้วนะ มันจะไม่พูดเลยเฮ้ย วิดทำไมนะอู้โอ้โหนิดเดียวเอาเรียบร้อยจังหวะนี้ลงมันแล้วจ้า เข้าเบ็ดสี่ร้อยก็งามไส้สิครับ จังหวะนี้สิบสอง free spin เนี่ยครับ แล้วตอนนี้ยังไม่ได้ขาดทุนด้วยนะจ๊ะ ก็ไม่ได้ขาดทุนด้วยนะจ๊ะจัดไปจ้า มาลุ้น free game กันครับทุกคน ไม่ต้องเอาบ้างแหละ free game เนี่ยเออหูวายเพียบ ดูหกพันสี่ ปึ๊บ โอเค ตัวคูณไม่ลดนะใน free game ฮะ ขยับขึ้นไปทีละคูณหนึ่งนะ ประเด็นคือต้อง combo เยอะๆแหละ ปึ๊บ ปึ๊บสวย ปึ๊บ ไม่รู้ตันเท่าไหร่นะน่าจะตันคูณแปดหรือเปล่านะใน free game โอเคพันแปดฮะ ฟืบ สามร้อยหกสิบ ฟืบโอเค อย่างน้อยๆตอนนี้มีกำไรแน่นอนนะครับ อ้าวฟรีในฟรีไป ฟรีในฟรีไป ให้มันรู้เรื่องให้มันรู้เรื่อง ต้องจัดแล้วจังหวะนี้ ความหวังของหมู่บ้าน อ้าอีกนิดเดียวแหลมแหลม ใช่ไหมน่ะ ผมว่าไม่ใช่ว่ะ โอ้ไม่ได้อ่ะ เฮ้ย combo ตันเท่าไหร่วะเนี่ยผมว่าแม่งเยอะว่ะ เฮ้ยมีเก้าสิบแล้วอ่ะ เฮ้ย combo ไหลเรื่อยๆเลยนะ ทำเป็นเล่นไปนู่นน่ะคูณสิบเอ็ดสิบสองแล้ว big win ไปจ้า หนึ่งหมื่น โคตรหน่วงคนเล่นเยอะมากครับทุกคนจังหวะเนี้ย เป็นเวลากลางคืนด้วยนะฮะก็เป็นธรรมดาน่าจะแหลกแหละ โอ้โหหกพันสี่วายสองวายสองตัว ฟืบห้าพันหก ฟืบ หกร้อยนะครับ ฟืบโอเค วายช่องสาม โอเค แบบนี้ก็ พอได้หายใจหายคอโล่งเลยนะครับทุกคน โอ้โหกำไรตอนนี้น่าจะมีสักสามหมื่นห้านะครับ โอ้โห สวย ฟืบอ้าววายสองตัวอย่างนี้ โอ้โหสองหมื่นห้า ฟืบ อืมสามร้อยแปดสิบเคมาสวย แปดพันวายช่องสองไอ้วายช่องสามสองตัวนี่สามพันเจ็ดวายช่องสามหนึ่งตัว โอเคเป็น spin สุดท้ายนะครับผมนะ ก็สวยสิครับ spin สุดท้ายก็จัดมาอย่างงามครับผมสามหมื่นเก้านะครับโอ้โห กว่าจะมาได้นี่ผมขนหัวลุกเลยนะครับกำไรเจ็ดหมื่นห้านะฮะตอนนี้ เสด็จ สุดปังครับผมสุดปังเออ เอาให้มันได้อย่างนี้ดิวะ โอ้โห นี่ครับผมเป็นเขาเรียกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นนะฮะ โอเคฮะขอไปต่อกันสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะผม เพื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้นกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งนะฮะ scatter เกือบลงนะ เกือบไปเกือบไป แต่ว่า free game เมื่อกี้นะโอ้โห free game เดียวรู้เรื่องเลยนะฮะกำไร เจ็ดหมื่นห้าพัน เลยนะครับทุกคน แม่งโคตรจะสุดยอดอะ เหลือเชื่อ ไม่ได้โม้ย โอ้ย เล่นไปเล่นมาชักจะยังไงนะครับทุกคน ไม่น่าต่อเนี่ย ต้อง จะดันถึง แปดหมื่น เหมือนเดิมไหมเนี่ย ถึง แปดหมื่น เหมือนเดิมไหมเนี่ย ฟืบ อื้อหือ ไม่เป็นไรฮะขอแค่กำไรก็พอใจละ เอาความมันไว้ก่อน กดยับ ถ้าหมด เจ็ดหมื่น นี้ หมด ห้าพัน นี้ไม่เข้าก็จะพอแล้วล่ะ คอมโบเฉย โอ้ไม่น่ารอดว่ะ ออกมาเว้ยเฮ้ย ฟืบ ฟืบ สวย สวย ฟืบ สวย คิว โอ้โห หมื่นเจ็ดไปดิ ยับเลย อ้าว แสนเฉย แสนเฉยครับ โอเค รู้เรื่องครับทุกคน ไม่ไปต่อดีกว่านะ วันนี้ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ